จ๊ะเอ๋พี่น้อง ปูหนีบอีปีกันปูหนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายแฟนคลับบอกว่าให้เปลี่ยนเพลงนะแต่ว่าเปลี่ยนเพลงนี้มาก <laughs> บอกว่าเพลงนี้มาก ฉันชอบเพลงนี้นะเธอ <laughs> ตามใจฉันนะเธอไม่ใช่ตามใจเธอนะตามใจฉัน <laughs> อันนี้มันยังวันนี้พวกเจ้าหรือยังใจพวกเจ้าหรือยังใจพี่น้อง วันนี้กับพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันมาจ้าคอยก็สบายดีอยู่บ่นี่บอกว่ามันแบบงงเงี้ยวเลยนี่ อันนี้เป็นบักแตง บักแตงญี่ปุ่นไหมจ้าเห็นบ่ มันเลือดสมัยแต่งอคืองวงสร้างนี่บ่ มันงอคืองวงสร้างนี่แล้วก็อันบักทั่วผู้แล้วก็บักทั่วแปดบ่มีบักเขียอยู่หน่วยหนึ่งมันเลิศสมัยแต่งไงวันนี้กะเดี๋ยวเอาอวยมาทางนี้ก่อน นี่ยำวุ้นเส้นหมูยอใส่อันโอ้ยหนักหนักหนักบ่โอ้ไม่ใจไม่จำเลยสีเฮียบ่ เลิศสมัยแต่เลยยำวุ้นเส้นหมูยอ PJJJJJ ใส่ยังใส่ถ้วย มีอันมีหมูยอ PJ แซ่บแซ่บเป็นหมูยอ PJ ผู้ใดอยู่ออสเตรเลียสั่งน้ำลาวด้วยหมูยอ PJ เพิ่นบ่ได้ใส่สารกันบูดแล้วบ่มีแป้งมีแต่เป็นเนื้อหมูเนื้อหมูล้วนๆบ่ใส่สารกันบูดแซ่บอีหลีเพิ่นว่าอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ยายชมพู่อยู่ได้เป็นเดือนเพราะว่าใส่ช่องฟิตไว้ ใส่ช่องฟิตไว้เป็นเดือนก็ได้ว่าเป็นหยังมันนี่เวลามาเฮ็ดกินสด อีหลีเอามายำวุ้นเส้นนี่หมูยอ PJJJJ ผู้ใดอยากกิน add ไลน์ไปหาเพิ่นเด้อก็ search เฟซบุ๊กหลัก PJ search เฟซบุ๊กบอกพี่หรือผู้ใดบ่ฮู้จักก็ทักยายชมพู่มายายชมพู่ก็สิแนะนำให้เนาะจ้ะเราต้องอยู่ออสเตรเลียเด้เพิ่นบ่ได้ขายเมืองไทยหรือบ่ได้ขายที่ประเทศอื่นเด้เพิ่นขายอยู่ออสเตรเลีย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 ทั่วออสเตรเลียอยู่แถวไหนก็ได้ขอให้เป็นออสเตรเลีย หมูยอ PJ เด้อจ้ะเด้อนี่ยายชมพู่ยำใส่หมูยอผู้เจ ว่าก็ว่าแบบว่ามันเตะจมูกแบบพี่น้องสุขุสุคนแล้วก็ใส่หมูสับ ใส่หมูสับใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่นี่ล่ะผักอัน ผักซี่ผักอีหยังนี่ล่ะบักพริกบักเกียบักนาวอีหยังนี่ใส่เนี่ยที่แน่ๆก็ใส่ถ้วยนี่ว่าใส่ถ้วยมื้อนี้ใส่ถ้วยเด้บ่แม่นใส่กะละมังเด้มื้อนี้ใส่ถ้วยบาดที่นี่สิเปิดน้ำก่อนเลือดใส่แม่นแตนเลยอู้ซัวสิได้กินบ่เป็นชั่วโมงคือว่านะเอา <laughs> ฟังไหนก็ฟังฟังบ่ได้ก็ฟังคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยบ่ โอ้โคกได้นี่ ซา โคกบ่ เดี๋ยวให้ฟองมันลงก่อน โอ้ยเตะจมูกพี่น้องเอ้ย เตะจนแปร อีหลีแปรบ่แปรที่เด็ปึ้งพร้อมปะมันกินมันเตะจมูกละเลิศนิสัยบ่ดีเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้มันยุบก่อนให้ฟองมันยุบก่อนนะเธอ นี่วางนี่บ่ มันหนักคือไว้มันหนัก อย่าสะถืออันไหนมันหนักก็ว่างอย่าสะไปถือมันเด้อ <laughs> คือเบิ่งยายชมพู่นี่นะมันบ้าๆบอๆก็อย่าสะไปถือมัน เบิ่งแบบมีความสุขอย่าเบิ่งแบบให้เจ้าของทุกข์เบิ่งคลิปยายชมพู่นะต้องเบิ่งแบบให้มีความสุขอย่าเบิ่งแบบให้เจ้าของทุกข์ ผู้ใดเบิ่งคลิปยายชมพู่แล้วทุกข์ใจคนนั้นมีบาป คนนั้นบาปหนาสาโหดอีหลีตัว เบิ่งคลิปยายชมพู่ต้องเบิ่งแบบให้มีความสุขอย่าเบิ่งแบบให้มีความทุกข์อย่าให้เจ้าของเป็นทุกข์เพราะคนอื่นเลิศเหมือนกันเลยเชียร์โชคดีจากพี่น้องสู้ขู่สู้คน <laughs> โคกโคก น้ำแข็ง โอ้ เย็นเย็นเย็นขึ้นสมอง บ่ได้เป็นอะไรบัดทีนี้ลุยเลยบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย หมูยอ PJ ยำวุ้นเส้นหมูยอ PJ เจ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 ปะนะโอ้ย กินคนเดียวลูกผัวไม่เกี่ยวคือว่านะหอดได้หนิให้ซุกไหม อร่อยไม่อยากพาก เพราะมันเป็นน้ำตาลแป้ง เพื่ออะไรผัดเสร็จปาก มีเข่าพร้อมเนี่ยเสียวเข่าให้กินไม่เสียวเข่ากินสิกินเข่าโซ่ อันนี้หมูยอหมูยอบ่ หมูยอ PJ เจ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 บ่แซ่บแซ่บ อร่อยแซ่บ ขอตักเขาก่อน ใส่ถาด หม้อหุงข้าวรุ่นเก่าหม้อหุงข้าวนี่ประมาณ13 ปี 13 ปีแล้วหม้อหุงข้าวเนี่ยเจ๊ดี ที่บอกให้13 ปีแล้วพี่น้อง ส่งไปรษณีย์มาจากเมืองไทยนี่ ส่งมาจากเมืองไทยพี่น้องเลยส่งไปรษณีย์เอาโอ้พี่น้องเลยข้าว ข้าวนะเธอข้าว บอกมันเลิศ เธอเดี๋ยวนะ ปิดฝาไว้ ลงไปแบบนี้ เตือนหน้ามากเลย ลุยแบบนี้ พี่น้องเอ้ย เอาหน้ามันใส่บอก นี่ นี่บอกพี่น้องเอ้ย มันเลิศ ร้อยใจสมัคร เคยกินบ่ถั่วลันเตาถั่วพลูกินกับยำวุ้นเส้นร้อยสิสมัคร แซ่บ เยี่ยมยอดกระเทียมดอง อร่อย โอ้ยอยากผักฮ้อนหน้าเรียบม่วงๆบ่ มันฮ้อน อากาศมันฮ้อน หิวเหม็น มันอบมันอ้าว มันฮ้อน โอเคอะ โอเคเท่า เท่าก็กินแล้วบักเขียกันได หมูยอ PJ แซ่บ เฝ้ากินก่อน ไปขายเลขขายหวย ขายลอตเตอรี่ ไปกินคือยายชมพู่แล้วจ้ะ ยำวุ้นเส้นนี่นะ หมู่เพิ่นกินแกล้มเหล้าแกล้มเบียร์ ยายชมพู่กินเหล้ากินเบียร์บ่เป็น ก็เลยกินแกล้มกับข้าวกินแกล้มข้าวเอามันจะอิ่มท้องจ้ะ กินเหล้ากินเบียร์บ่อิ่มท้อง กินเหล้ากินเบียร์เปลี่ยนเงินซื่อๆกินอิ่มแล้วก็หาข้าวกินคือเก่า เอ้ยจ้ะ จะไปกินได้เหล้าเบียร์ เปลี่ยนเงินเศรษฐกิจทุกมื้อนี่แห่งหาเงินยากเนาะ งดกินเหล้ากินเบียร์ เก็บเงินไว้ มาซื้อเลขน้ำยาชมพู่ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่น้ำยาชมพู่มันจะถือได้เงินหลาย แล้วครั้งจากนั้นตีได้เห็นไหม น้องเอ้ย นายก็แกก็กิน ผ้าแท้จริงเรา กินตึกบักพริก กินตึกบักพริก เผ็ด เผ็ด แซ่บ อร่อย หมูยอ PJ ลองน้ำเหล้าด้วย เราขายหมูยอ แซ่บหมูยอประเทศเองเลย เพิ่นไม่ได้ซื้อมาขายในประเทศเองเลย เก่งไง ยังเขาเห็นว่าเป็นหมูยอซื้อกินแล้ว นี่ ถ้าอยู่สมือนี่มันเป็นแบบว่า โลกออนไลน์อยากกินอย่างกับสั่งออนไลน์เอาแต่ถ้าสั่งของออนไลน์นะ พวกเจ้าต้องเบิ่งคนเดียวมันสั่งมั่วเลย สั่งมั่วโดนพวกต้มตุ๋นก็มี เดี๋ยวนี้นักต้มตุ๋นออนไลน์มันหลาย ตั้งแฟนคลับ มาซื้อลอตเตอรี่น้ำยายพูดซื้อเลขซื้อหวยน้ำยายพูดเนี่ย รับผิดใจเงินผลโทรมาก่อน มันยายสักพูดป่ะนี่ จ้ายายสักพูดนี่แหละ ยายพูดอะไรแต่ไม่แป้งนี่แหละ ต้องโทรมาก่อนถ้าผู้ใดบ่เคยติดกับผู้ใดเป็นอย่างลูกค้าครั้งแรกนะ ส่งเสียงส่ง message มากก็ได้งั้นพูดกับสิส่ง message ไปเป็นเสียงยายสักพูดนี่แหละ